แรงงานเมียนมาถูกรางวัลที่หนึ่ง แจกเงินหวยที่ได้แบ่งมา สามจุดห้า ล้านบาท ให้กับคนยากไร้และผู้พิการ แรงงานเมียนมาถูกรางวัลที่หนึ่ง แจกเงินหวยที่ได้แบ่งมา สามจุดห้า ล้านบาท ให้กับคนยากไร้และผู้พิการ หลังแบ่งให้นายจ้างไปแล้ว สองจุดห้า ล้านบาท โดยได้รับคำชื่นชมจากชาวเน็ตจำนวนมาก ถึงน้ำใจที่มีให้กันกำลังเป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อ อยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสอง by Kim เผยเรื่องราวของนายจ้างชาวไทยกับลูกจ้างชาวเมียนมา หลังลูกจ้างชาวเมียนมาถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และฝากให้นายจ้างขึ้นเงินด้วยความไว้ใจ แต่สุดท้ายกลับถูกนายจ้างอมเงินรางวัล จนลูกจ้างเมียนมาต้องร้องขอความช่วยเหลือ โดยทางเพจได้ระบุว่าแรงงานพม่าถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน หก ล้านบาท แรงงานพม่าให้เจ้านายคนไทยไปขึ้นเงินให้ ก่อนอ้างว่านายจ้างจะไม่ยอมคืนเงินรางวัลให้แรงงาน จนแรงงานต้องไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ด้วยความไว้ใจ แรงงานพม่าถึงกับต้องขอความช่วยเหลือ สรุปเจ้านายไทยขอส่วนแบ่ง สองจุดห้า ล้านบาท ส่วนแรงงานพม่าได้คืน สามจุดห้า ล้านบาท เบื้องต้นยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า ลูกจ้างฝากเงินเจ้านายไป สามร้อย บาท ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สาม ใบ แล้วนายจ้างถ่ายรูปส่งมาให้ลูกจ้างดู ก่อนหวยออกว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ แล้วตามที่ส่งรูปมาให้ลูกจ้างดู พบหวยออก หนึ่งในสาม ใบ ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบ พอถูกรางวัลที่หนึ่ง มีการระบุอ้างว่านายจ้างไปขึ้นเงินรางวัล ลูกจ้างเลยไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ กระทั่งไกล่เกลี่ยและแบ่งกัน ล่าสุดมีคลิปเหตุการณ์แรงงานสาวเมียนมาที่ถูกรางวัล นำเงินที่ถูกหวยและแบ่งกับนายจ้างมาได้แค่ สามจุดห้า ล้านบาท แจกให้กับเพื่อนพี่น้องแรงงานเมียนมาที่เป็นผู้พิการและคนยากไร้ โดยได้รับคำชื่นชมจากชาวเน็ตจำนวนมาก ถึงน้ำใจที่มีให้กัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด